ริชาร์ดมาเจสติก
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ขับได้สัตว์ อ๋อนี่ไงในนี้ไง
มูวี่เซต
มูวี่เซ็ต
เราต้องเอารถบรรทุกนะ เชี่ยนะไม่ขวางทางอีก เดี๋ยวหันรอ
เฮ้ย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  ยิงแล้ว
ซ้าย
อุ้ยเหี้ย
เอาเลย
เฮ้ยไม่ใช่
บ่งแล้วมั้ง เอ้ยยัง
ไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวนี้เอ้ย
คนเหล็กคนเหล็กไงคนเหล็กไอ้เหี้ยคนเหล็กไอ้
อ๋อไอ้ห่า
คนเหล็กไง อาโนอ่ะไอ้เหี้ย
กูก็ว่าทำไมมันตายยากอย่างวะ แม่งถ่ายหนังอยู่นี่วะ
คนเหล็กคนเหล็กอ่ะหลบหลบหลบนี่หลบหลบหลบ
ไอ้เชี่ยแม่งตายอย่างยาก ขับไปเลยแม่งมาแล้วเนี่ยตำรวจอะ ไปไหนวะเนี่ย จุดเหลืองอะ จุดเหลืองอยู่ไหนวะ
ไม่มันให้หนีก่อนอ่ะ
ก็ขึ้นไปก่อนเลยก็ได้มั้ง รถคันใหญ่มันจะไปแอบไหนได้อะ
ขึ้นไงวะ ไม่รู้อ่ะ เอาก่อนเราจอดหลบก่อนดีกว่า
จอดหลบเหรอ
อันนี้มันต้องไปไหนนะ
ข้างบนเลยอะ
ข้างบนเหรอ
อืมตรงแถวๆคุกอะ
อ๋อโอเคโอเค
เราจะไปจอดใกล้ๆแล้วค่อยหนีไหมหรือว่าไง
ไอ้เหี้ยแล้วจะ
หรือจะหนีตั้งแต่หรือจะหลบตั้งแต่ตอนนี้เลย
งั้นเดี๋ยวเอาไปเรื่อยกัน เอาไปก่อน เอ้ย งั้นขับไปตรงนี้ก่อนดีกว่านำไปตรงท่อก่อนดิแล้วเดี๋ยวกู ไปขึ้นรถมึงแล้วก็ขับหลบไปตรงท่อ
เออ
เดี๋ยวกูขับไปจอดไป ใกล้ๆกับอันนี้
นี่ลงนี่เลยท่อนี่ท่ออยู่นี่พอดี ลงเอ้ยหลุดไหมน่ะลงนั่นน่ะไอ้เหี้ยหลุดไหมน่ะ ไอ้สัสกูบอก แม่งหลุดคอนเทนเนอร์หลุด
อ้าวงั้นเดี๋ยวลงก่อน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  ลงก่อนลงก่อน จอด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 
ไม่แล้วจะเอาขึ้นไงวะน่ะ
เอาปืนลงปืนลง
เราลงไปก่อนก็ได้มั้ง
เอาไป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  เอาลงกัน ปืนลมได้ป่าวะ
ต้องลองดูอ่ะแต่ไม่น่าง่าย
กูหายนะ
ไอ้เหี้ยลงมาทั้งคันเลย
คนเหล็กเหี้ยไม่น่าเอาไปยิงไม่ตายดิ Terminator ไง
แม่งถ่าย
ชุดไม่อย่างเหมือนอ่ะ
แม่งถ่ายหนังอยู่
เออคนเหล็กไอ้ห่า ยิงหัวไม่ตายด้วยนะ
เฮ้ยแต่แม่งมีบอทว่ะ ใช่ใช่บอทปะวะน่ะ
เฮ้ยมันยิงนะเว้ย
เอ้าเหี้ยไม่โดน
เอา ยิงยิงไว้ยิงไหม ตายไหม
ซ้ำต้องซ้
โอ้โห ตัวบนตัวบน
ำอืม
เออเนี่ยเรา
มันจะได้เหรอวะมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ยิงแม่ง
ชนเต็มเต็ม
เฮ้ย ไอ้นี่ไปไหนอ่ะ เอ้า
เทเลอร์เหรอ
หาย
ไม่อยู่เหรอ
อ๋อเราอยู่นี่อยู่นี่เอ้ยนี่ใครตั้งให้แล้ว
ในแมปยังอยู่
ใครตั้งให้วะ เอ้าตั้งให้เฉยแล้วอ่ะ
ดีแล้วแหละ ที่ตั้งให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอทแม่งยังมาชน เอ้ยยังไม่ติด โอ้โห เออติดแล้ว
ติดแล้ววะ
ติดแล้ว
เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นไอ้นี่ปะอะไรนะ Easter egg คนเหล็ก
รอบที่แล้วเราเจอมันปะวะเราก็เหมือนเจอนะที่มันมีตัวหนึ่งแบบตัวสองตัวที่อึด
เออ เออไอ้ที่นี่แหละคนเหล็กนี่แหละ Terminator ภาคสอง อาโนไง
ใส่เสื้อหนัง ใส่เสื้อหนังสีดำใส่แว่น
เออ เคยดูป่าวะ
ไอ้ภาคสองที่มันกับเด็กปะ
เออกับเด็กอ่ะ
ที่แม่มันติดคุกอะ
ภาคสองนี่คือแบบกูเพิ่งเกิดกูจำได้เลยเอ้ยไม่ดิมันปี91ว่ะเออนั่นน่ะ ภาคสองตอนปี91
เออ มันมีถึงภาคเลยวะทุกวันเนี่ย มันแก่แล้ว
หลังๆแม่งเริ่มเลอะเทอะละ
เฮ้ยมันตัดได้นี่หว่า
ภาค ภาคล่าสุดที่นี่ไงที่ชื่ออะไรนะ Dark Fate อะไรอ่ะ ที่คนเหล็กเป็นผู้หญิงผมสั้นอ่ะ
ไม่รู้ตั้งแต่แบบ หนังตั้งแต่คนเหล็กแบบช่วง90พอมันเริ่มแบบไอเนี้ยก็ไม่ได้ดูแล้ว
เริ่มเลอะเทอะละ
ขับมาส่ง อยู่ใกล้ๆคุกพอดี ขอตรวจบัตรหน่อย ลงมา ลงมา อืม ไม่ลงอ่ะกูบอกให้ลงมา
ทำไมต้องเคลียร์ทางอีกเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง เอามาส่งก็น่าจะเสร็จแล้ว กูบอกให้มึงลงมา อืม กูตีรถมันอยู่เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยรีบรีบรีบแอเรียว่ะ
รถมันรอแล้วนี่หว่านู่นอะ ใช่ปะวะ
เออเออว่ะ
ทำไมรถมันมารอ
กูต้องขับกับปูอีก เย่มาแล้ว
แต่งลายยางเหมือนกันนี่หว่า ไอ้เหี้ย
Okay, y'all know the destination. Time to get your ass up in the penitentiary. This a different kind of score, but it's still a break-in, okay? Let's do it. Now, Lil D didn't waste no time. He got the targets all lined up for you. We make our big entrance, hit 'em, get gone. Oh, and don't forget Lil D. He booked a ticket out of there, too. You get his fat ass back to me in one piece, you get your fat ass check. All right, keep me on speakerphone. Let me get K up in here.
งั้น
What up, though, babe?
Hey, K, we moving.
Baby?
ยังไงนะเข้าไปยิงปะ
เออ
อ๋อตอนนี้ไง ต้อง เหินต้องเหิน
Once you get there, don't waste no time. The ramp is in position.
อ๋อหัว <laughs> ตรง
All you need is a long run-up.
Then lift off, baby. Now, I heard of drugs going over the fence, but never a whole motherfucking wrecking crew.
รถแรงรถ แรง ไปแล้วอ่ะมาแล้ว มาแล้วตายแล้วอู้
ตามมาแล้ว <laughs> เหี้ยมาแล้ว
As soon as you in, you on the clock. Find these fools and finish them.
โอ้
The way through to the yard is right near the water tower.
เหี้ยแม่ง มาโคตรเร็ว
Be ready, y'all.
ยิงไหมยิงไอตัวกะโหลกอะ
They gonna have choppers in the sky.
Girl, PD always got choppers
มันอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
in the sky. The authorities are gonna take exception to you letting a whole ass car in the prison yard.
เข้าไม่ได้ปะ
I expect they're gonna come at you hard.
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ตันนะว่ะงี้ตันเนี่ย
รูแถวเนี้ย
ได้เหรอ
ไม่ได้วะตรงนี้ไม่ได้
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
ดีนะใช้ยางกันกระสุน ไม่รู้กันหรือเปล่า ไอ้เหี้ยถ้ากูเข้าจอกได้ป่าวะเนี่ย
นะ ไอ้เหี้ยติด อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยมันวิ่งหายไปแล้ว ทุกคน
นี่ไงตายแล้วหนึ่ง
อ๋อต้องขับเข้าไปเลยเหรอ
เออขับเข้ามาแม่ง
โอ้ยเหี้ยติดอะไรอะ
ตรงนี้ติดว่ะตรงนี้ไปไม่ได้ว่ะ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ฝั่งนู้นไปไงวะเนี่ย อุ๊ย ไปไงวะเนี่ยอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น เข้ามาเลยกูเข้ามาเลย
อยู่ไหนไว้ตัวหนึ่ง
นี่ใช่ไหมเนี่ย นี่ไงใช่หรือเปล่าสองตัวเนี้ย
เฮ้ยออกไงวะ
ไม่รู้ <laughs> ต้องจำตอนออกเลยนะ
ประตูไม่เปิดเว้ย อ๋อยิงอันนี้ วนมาดิวนมาวนมาวนมา
นั่นไหนวะเดี๋ยว
ตรงนี้ตรงนี้เอามาเอามาเอามา
We got them all. Soon as you're done, there's only one way out this bitch. Straight out the motherfucking front gate.
It's gonna be locked though. Find the entry system and shoot that shit.
เอ้ยต้องมาช่วยใครอีกวะ
เออต้องเอาใครขึ้นรถอีกหรือเปล่า ริวดี
ออกกันดิวนวน
มันอยู่บนรถนี่หว่า
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลย ไอ้ที่นี่หลอดขวาง เลยวะ
What up, though? Y'all apartment hunting in that bitch or what?
Follow the road around the outside of the yard.
เอ้ย
Stay close to the buildings, get to the gates, shoot the panel, let's go!
Rescue
คันไหนวะนี่ไง
หมอต้องฆ่านี่
อุ้ยเหี้ย ดูรถกูเป็นรูเลย
Okay, now I don't give a fuck how many squad cars crawling up your ass. You want to get paid, you get my cousin off that motherfucking prison bus.
ลงมาดิ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเทียบเลย อ้าวได้ดำ
Got my cousin.
ตอนนั้นที่เราขับไปส่ง มันที่โรงพักก็
He texted me, says he with you.
คื
Good work.
ออะไรอ่ะ
เออนั่นเนี่ย
Damn straight. This motherfucker fat.
มอบตัวเหรอ
Let me take the pickup on this, K. I got a couple of dudes gonna ride with me.
นี่ มันฟ้าชัดๆเนี่ย ฟ้าสี่
You got it, babe. You got it.
I'll stay on the line.
ตอนจบอ่ะ ไอ้เหี้ย
Lose the cops.
นี้มันไป drop off ตรงไหนวะ ข้างล่าง
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยความกันล่ะ
แม่งเตยกูแบบ โดนเฉียว
โอ้โหไม่โดนแม่งเลย sticky bomb กู เฮ้ย อะไรอ่ะ หล่นจากรถเหรอ
เปล่า ดาวมันกระพริบแล้วไง รอดาวหายไง
ข้างหน้ามีอีกไม่ต้องห่วง ช้าไปช้าไป วิวไอ้เหี้ยลอย อ้าวสวยเฉย เฮ้ยนี่กูมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอาเขตวะเนี่ย ชิบหายอย่าเลี้ยวนะมึงอย่าเลี้ยวมา เชี่ยเลี้ยวมา
อ๋อรู้ละ มันโทร cancel job ได้เว้ย มันโทร cancel แล้วก็ค่อยเข้ามาที่อู่ใหม่แล้วมันก็จะสุ่ม mission มาให้ใหม่มั้งรู้สึก
ดาวกูยังไม่หายสักทีวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยมันตามมาถึงนี่
Hey, D, how the hell your ass just as fat as when you went in?
เออ ผ่านพอดี